สำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหานะครับพื้นไม้สักบันไดไม้สักไม้สักแปรรูปขนาดต่างๆ หรือว่าจะเป็นมะค่าไม้แดงไม้ตะแบกนะครับมาที่ชิตวาค้าไม้นะครับเข้ามาดูนี่เลยนะครับเรามีพื้นไม้สักครับสต็อกอยู่เต็มโกดังเลยไม่ว่าจะเป็นปาเก้ไม้สักขนาดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้สักคัดเกรดนะครับเกรด AA นะครับตัวไม้อายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป หรือว่านะฮะจะเป็นพื้นไม้สักขนาดใหญ่ด้านนี้เลยนะครับพื้นไม้สักขนาดใหญ่อย่างนี้ก็มีตัวนี้ หน้า 6 นิ้วความยาว 2 เมตรสต็อกมาเยอะมากนะครับ4มาประมาณ 400-500 ตารางเมตรครับหรือว่าข้างในนะครับ ต้องตามมาได้เลยนะฮะจะเป็นไม้ขนาดกลางอย่างเช่นพวกพื้นไม้สักหน้า 6 นิ้วความยาว 1 เมตร หน้า 4 นิ้วความยาว 1 เมตรเนี่ยเรามีสต็อกพร้อมส่งเต็มโกดังครับหรือว่าตัวที่ลูกค้าเนี่ยนิยมนำไปใช้งานก็คือตัวบันไดไม้สัก แบบนี้นะฮะ เราก็มีสินค้าพร้อมส่งเลยความยาวมาตรฐานตั้งแต่เมตร20เมตร50นะครับลูกตั้งลูกนอนมีครบนะครับมีตั้งแต่ไม้สักไทยนะครับเป็นไม้สักแปรรูปนะครับคัดเกรดนะครับหรือว่าจะเป็นไม้มะค่าไม้แดงไม้ตะแบกพวกนี้ import มาจากลาวนะครับผมตัวนี้นะครับสินค้าพร้อมส่งแล้วก็มีบริการติดตั้งโดยครบวงจรนะครับจากชิตวาค้าไม้เข้ามาดูโกดังเราก่อนได้นะครับที่เบอร์ 0984414224 หรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตตรงวัดลาดประดุกนะครับในซอยเดียวกับวัดลาดประดุกเลยอยู่ท้ายซอยนะครับยินดีบริการร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเข้ามาดูก่อนได้เข้ามาชมสินค้าก่อนได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเข้ามานั่งคุยกันเข้ามาพูดคุยมาดูตัวไม้ก่อนได้นะครับยินดีบริการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ